ย่อยข่าวหุ้นสวัสดีครับ พบกับผมพี่กระทิงครับ
และน้องหมีค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเกี่ยวกับ Fair Isaac Corporation หรือ FICO นะครับ บริษัทวิเคราะห์ข้อมูลที่หลายคนน่าจะคุ้นชื่อจาก FICO Score เนาะสำคัญมากในระบบสินเชื่อสหรัฐ
ค่ะ
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากรายงานวิเคราะห์ FICO 1 นะครับ มากลั่นประเด็นสำคัญสำคัญให้นักลงทุนฟังกัน
ใช่ค่ะ เราจะมาดูกันว่า FICO เขาทำธุรกิจอะไรกันแน่ มีจุดแข็งตรงไหน แล้วก็ผลประกอบการเป็นยังไงบ้าง รวมถึงความท้าทายที่นักลงทุนอาจจะต้องจับตาเป็นพิเศษค่ะ
เริ่มกันที่ภาพรวมธุรกิจเขาก่อนเลย FICO เนี่ยมี 2 ขาหลักๆ นะครับ คือกลุ่มธุรกิจคะแนนหรือ Scores ที่เรารู้จักกันดีจาก FICO Score นั่นแหละ
อืม ค่ะ ตัวนี้เป็นรายได้หลักเลย
กับเป็นทั้งรายได้และก็กำไรหลักเลย กับอีกขาหนึ่งคือกลุ่มซอฟต์แวร์ อันนี้ก็กำลังมาแรงเหมือนกัน โดยมี FICO Platform เป็นตัวชูโรง
จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือความแข็งแกร่งของแบรนด์ FICO เองค่ะ บวกกับเรื่องสิทธิบัตรต่างๆ ที่เขามีเยอะมาก ในรายงานเขาใช้คำว่า corner resource นะคะ
Cornered Resource
ใช่ค่ะ คือเป็นเหมือนทรัพยากรหรือความได้เปรียบที่คู่แข่งเข้ามาลอกเลียนแบบได้ยากมาก ๆ ทำให้ FICO ก็มีอำนาจในการตั้งราคาค่อนข้างสูงได้ โดยเฉพาะในธุรกิจคะแนนนะคะ ถือว่าเป็นคูเมืองทางธุรกิจที่แข็งแรงมากจริง ๆ ค่ะ
ครับ แล้วตัว FICO Score ที่พูดถึงกันบ่อยๆ นี้มันทำงานยังไงนะครับ พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะ มันคือคะแนน เป็นตัวเลข 3 หลัก ปกติก็จะอยู่ระหว่าง 300 ถึง 850 ค่ะ ใช้ประเมินความเสี่ยงด้านสินเชื่อเป็นหลักเลย
300ถึง850
ใช่ค่ะ คำนวณจาก 5 ส่วนหลักๆ นะคะ คือ 1. ประวัติการชำระหนี้ อันนี้น้ำหนักเยอะสุดเลย 35% 2. ยอดหนี้คงค้างเทียบกับวงเงินที่มี อันนี้ 30%
อ๋อสำคัญรองลงมาเลย
ค่ะ 3 คือประวัติเครดิตเนี่ยยาวนานแค่ไหน 15% 4 คือมีการขอสินเชื่อใหม่ๆ บ่อยไหม 10%แล้วก็สุดท้ายประเภทสินเชื่อที่ใช้อยู่ค่ะ
ที่น่าสนใจคือมันไม่ได้มีแค่เวอร์ชั่นเดียวนะครับ เห็นว่ามีเยอะมากเลย
ใช่ใช่ค่ะ มีเยอะมาก
ตั้งแต่ FICO Score 8 9 10 หรือ 10T ที่แบบเริ่มดูข้อมูลแนวโน้มการใช้หนี้ด้วย ไปจนถึงคะแนนเฉพาะทางอีก อย่างเช่นสำหรับสินเชื่อรถยนต์ Auto Score บัตรเครดิต Bank Card Score
อืม ค่ะ
หรือแม้แต่คะแนนที่ใช้ข้อมูลทางเลือกอย่าง FICO Score XD หรือ Ultra FICO พวกนี้เหมือนจะช่วยคนที่อาจจะประวัติเครดิตยังไม่เยอะให้เข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายขึ้น
ถูกต้องค่ะ ความซับซ้อนตรงนี้ก็มีไว้เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการประเมินความเสี่ยงนั่นเองค่ะ
แล้วความแข็งแกร่งทั้งหมดนี้ มันสะท้อนออกมาในผลประกอบการเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ผลงานทางการเงินถ้าดูภาพรวมก็ถือว่าเติบโตได้ดีนะคะ
ครับ รายได้รวม 12 เดือนล่าสุด สิ้นสุดไตรมาส 2 ปีงบประมาณ 2025 เนี่ย อยู่ที่ประมาณ 1.84 พันล้านดอลลาร์ ส่วนกำไรต่อหุ้นหรือ EPS นะครับ อยู่ที่ราวๆ 23.22 ดอลลาร์ ซึ่งก็ยังเห็นชัดเจนว่ากลุ่มธุรกิจคะแนนเนี่ย ยังทำกำไรได้สูงกว่ากลุ่มซอฟต์แวร์เยอะอยู่
อืม ใช่ค่ะ แต่ว่ามีประเด็นหนึ่งที่นักลงทุนอาจจะต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษเลยนะคะ คือเรื่องงบดุล
งบดุล มีอะไรน่าสนใจครับ
คือมันแสดงส่วนของผู้ถือหุ้นติดลบนะคะ
ติดลบเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้หลักๆ เกิดจากการที่FICO เขาซื้อหุ้นตัวเองคืนอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ซื้อเป็นจำนวนมากด้วย แม้ว่าการทำแบบนี้มันจะช่วยดันตัวเลข EPS ให้ดูดีขึ้นก็จริงนะคะ แล้วก็อาจจะสะท้อนว่าผู้บริหารเขามั่นใจมากๆ ในกระแสเงินสดในอนาคต
ครับครับ
การซื้อหุ้นคืนจนส่วนของผู้ถือหุ้นติดลบเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าผู้บริหารเขาเดิมพันกับความสามารถในการสร้างเงินสดในอนาคตเลยนะ ว่าจะเอามาจ่ายหนี้ที่เพิ่มขึ้นจากการซื้อหุ้นคืนได้
ใช่เลยครับ
แต่ในอีกมุมนึงมันก็หมายความว่าฐานะการเงินอาจจะเปราะบางลงหรือเปล่า ถ้าเกิดกระแสเงินสดมันไม่ได้เป็นไปตามที่คาดไว้ โดยเฉพาะถ้าเราพิจารณาความเสี่ยงอื่นๆ ประกอบด้วย
ถูกต้องเลยครับ จุดนี้เป็นความเสี่ยงที่ต้องจับตา แล้วพอมาดูตัวเลขประเมินมูลค่าหุ้น อย่างพวก PE หรือ PS เนี่ยครับ
ค่ะ
อัตราส่วนราคาต่อกำไรกับราคาต่อยอดขาย
ค่ะ ถ้าดูแบบ TTM หรือ 12 เดือนย้อนหลังนะคะ PE ก็สูงเหมือนกัน อยู่ที่ประมาณ 73 เท่า ส่วน PS ก็ราวๆ 22.4 เท่า
โอ้โห สูงเหมือนกันนะ
สูงค่ะ สะท้อนชัดเจนเลยว่าตลาดเนี่ยคาดหวังการเติบโตในอนาคตไว้สูงมาก อาจจะมองไปถึงศักยภาพของ FICO Platform ในฝั่งธุรกิจซอฟต์แวร์ด้วยส่วนหนึ่งค่ะ
แน่นอนครับ พอมีความคาดหวังสูงก็ต้องมองความเสี่ยงควบคู่กันไป มีอะไรที่นักลงทุนควรจะต้องจับตาเป็นพิเศษอีกบ้างครับ นอกจากเรื่องงบดุลเมื่อกี้
ความท้าทายหลักๆ เลยก็คงหนีไม่พ้นเรื่องการแข่งขันค่ะ โดยเฉพาะจาก Vantage Score ซึ่งเป็นคู่แข่งคนสำคัญเลย
Vantage Score อือฮึ
และที่สำคัญไม่แพ้กันคือความไม่แน่นอนด้านกฎระเบียบต่างๆ ค่ะ มีทั้งจากหน่วยงานกำกับดูแลสถาบันการเงินที่ให้สินเชื่อบ้านอย่าง FHFA
ครับ FHA
และยังมีการถูกตรวจสอบจากกระทรวงยุติธรรมสหรัฐหรือ DOJ ด้วย ในประเด็นที่เกี่ยวกับอำนาจเหนือตลาด ซึ่งเรื่องพวกนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อธุรกิจคะแนน ซึ่งเป็นหัวใจหลักของFICO ได้เลยค่ะ
การที่บริษัทพึ่งพิงรายได้จากกลุ่มคะแนนเป็นหลักขนาดนี้ ก็เป็นความเสี่ยงเหมือนกันนะครับทำให้บริษัทค่อนข้างจะอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงในตลาดสินเชื่อ โดยเฉพาะสินเชื่อที่อยู่อาศัย ซึ่งมันก็อาจจะผันผวนตามภาวะเศรษฐกิจได้ง่าย
ใช่ค่ะ แล้วก็กลับไปที่ประเด็นงบดุลอีกครั้งนะคะ การที่ส่วนของผู้ถือหุ้นติดลบจากการซื้อหุ้นคืนเนี่ย แม้เราจะตีความในแง่ดีได้ว่าเป็นความมั่นใจของผู้บริหารก็จริง
ครับ
แต่สำหรับนักลงทุนที่อาจจะเน้นเรื่องความแข็งแกร่งมากๆของงบดุลเป็นหลัก จุดนี้ก็เป็นอะไรที่ต้องชั่งน้ำหนักอย่างรอบคอบเลยค่ะ ว่าจะรับความเสี่ยงทางการเงินที่สูงขึ้นตรงนี้ได้มากน้อยแค่ไหน
ผลประกอบการกับราคาหุ้นเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ถ้ามองยาวๆนะคะ 5 ปี 10 ปีเนี่ยหุ้น FICO ถือว่าให้ผลตอบแทนค่อนข้างดีเลยค่ะ โดดเด่นมาก
แต่ก็ผันผวนเหมือนกันใช่ไหมครับ เห็นช่วงราคาสูงสุดต่ำสุด 52 สัปดาห์นี้ต่างกันเยอะ
ใช่ค่ะ มีความผันผวนสูงแล้วก็ล่าสุดอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันราคาดิ่งลงแรงเลยจากข่าว FHFA 94 ดอลลาร์
อืม แล้วในมุมของนักวิเคราะห์ล่ะครับ เขามองยังไงกับสถานการณ์ล่าสุดนี้บ้าง
ส่วนใหญ่จริงๆ ก็ยังแนะนำซื้อหรือไม่ก็ซื้อปานกลางนะคะ อย่าง Zacks ABR เนี่ยให้ 1.73
1.73 นี่คือเกือบเกือบ strong buy เลยนะ ถ้า 1 คือ strong buy
ใช่ค่ะ หรืออย่าง IND Nanny ก็บอกว่า 57%แนะนำซื้อ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือราคาเป้าหมายค่ะ มันกว้างมาก
กว้างขนาดไหนครับ
ก็มีตั้งแต่แบบ 729 ดอลลาร์ไปจนถึง 2,600 ดอลลาร์ บางเจ้าให้ถึง 3,700 ดอลลาร์เลยก็มีค่ะ
โห ต่างกันเยอะมาก
ค่ะ แต่ถ้าดูค่าเฉลี่ยนะคะ ก็จะอยู่แถวๆ 2,200 ถึง 2,300 ประมาณนั้นค่ะ
การที่ราคาเป้าหมายมันแกว่งกว้างขนาดนี้มันสะท้อนอะไรครับ ความไม่แน่นอนสูง
ถูกต้องเลยค่ะ สะท้อนว่านักวิเคราะห์เองก็ยังเสียงแตกกันอยู่เกี่ยวกับผลกระทบของความเสี่ยงโดยเฉพาะเรื่องกฎระเบียบเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าลึกๆแล้วส่วนใหญ่ก็ยังเชื่อมั่นในธุรกิจหลักเขานะคะ คือตัว Scores แล้วก็ธุรกิจซอฟต์แวร์ที่กำลังโต แต่ก็ยอมรับว่าหุ้น FICO เนี่ยเทรดกันที่ระดับพรีเมียมอยู่
PE PS สูงว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ สูงเมื่อเทียบกับคู่แข่ง ซึ่งมันก็สะท้อนความคาดหวังการเติบโตที่สูงมากๆด้วยเหมือนกัน แต่ก็มีมุมมองอย่างเจฟฟรีส์เขาประเมินว่าไอ้เรื่อง buy merge เนี่ย
ครับ
ที่ว่าจะใช้แรงงานเครดิตแค่ 2 เจ้าแทนที่จะเป็น 3 เจ้า
ใช่ครับ
ผลกระทบต่อกำไรต่อหุ้นหรือ EPS เนี่ยอาจจะจำกัดอยู่แค่ประมาณ 16%นะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ก็คือมีทั้งความเชื่อมั่น แต่ก็มีกังวลเรื่องความเสี่ยงกับมูลค่าหุ้น งั้นปัจจัยที่ขับเคลื่อน FICO จริง ๆ คืออะไรครับ
หลักๆ เลยคือความเป็นผู้นำตลาดค่ะ ในธุรกิจ Scores เนี่ยเขาแข็งแกร่งมาก ทำให้มีอำนาจในการตั้งราคาค่อนข้างสูง
อืม ครับ
แล้วก็มีการเติบโตของธุรกิจซอฟต์แวร์ โดยเฉพาะตัว FICO Platform ที่กำลังมุ่งไปทางคลาวด์หรือ SaaS มากขึ้นเรื่อย
มีเรื่อง AI ด้วยใช่ไหมครับ
ๆ ค่ะ การใช้ AI แล้วก็ Machine Learning ในการพัฒนานวัตกรรม แล้วก็อีกอย่างคือการซื้อหุ้นคืนอย่างสม่ำเสมอค่ะ อันนี้ก็ช่วยหนุนราคาหุ้นได้
แล้วด้านความเสี่ยงล่ะครับ ที่กดดันราคาอยู่ตอนนี้ นอกเหนือจากเรื่องมูลค่าหุ้นที่สูงแล้ว
อันดับหนึ่งเลยเนี่ยไม่พ้นเรื่องกฎระเบียบค่ะ โดยเฉพาะจาก FHFA ที่กำลังทบทวนเกณฑ์ต่างๆ
ครับ
แล้วก็มีความกังวลเรื่องการผูกขาดที่มีนักการเมืองบางคนออกมาพูดถึง แล้วก็พวกกฎระเบียบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงเหมือนกัน
นอกเหนือจากกฎระเบียบ มีอะไรอีกไหมครับ
ก็มีการแข่งขันค่ะ ที่เริ่มจะเข้มข้นขึ้น โดยเฉพาะจาก Vantage Score แล้วก็พวกบริษัท FinTech ใหม่
อ๋อ พวกสตาร์ทอัพ
ๆ ใช่ค่ะ หรือแม้แต่โซลูชันที่สถาบันการเงินเขาพัฒนาขึ้นมาใช้เองก็มี แล้วก็แน่นอนปัจจัยมหภาค เศรษฐกิจ ตลาดสินเชื่อ อัตราดอกเบี้ย พวกนี้ก็มีผลกระทบค่ะ ความไม่แน่นอนพวกนี้แหละค่ะ ที่มันท้าทายระดับพรีเมียมที่ตลาดให้FICO มาตลอด
ถ้าพูดถึงการแข่งขัน อะไรคือความได้เปรียบของ FICO ครับ ที่ทำให้ยังยืนหนึ่งอยู่ได้ ลองใช้กรอบ 7 powers มองได้ไหม
ได้เลยค่ะ ถ้าใช้ Seven Powers เนี่ย ที่ชัดมาก ๆ เลยคือพลังของ branding
ครับ
คำว่า FICO Score ในอเมริกานี่คือแทบจะเหมือนคำทั่วไปแทนคะแนนเครดิตไปแล้ว
จริงครับ เหมือน Xerox อะไรแบบนั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็อีกอันที่สำคัญมาก ๆ คือต้นทุนการเปลี่ยนย้ายหรือ switching cost ค่ะ
ครับ
อธิบายหน่อยครับ
คือระบบของผู้ให้กู้รายใหญ่ ๆ เนี่ยเขาฝัง FICO Score เข้าไปในกระบวนการทำงาน ในกฎเกณฑ์ภายในในระบบ IT เขามานานมากแล้ว การจะเปลี่ยนไปใช้คะแนนเจ้าอื่นเนี่ย มันไม่ใช่แค่เปลี่ยนซอฟต์แวร์ แต่มันกระทบทั้งองค์กร มันซับซ้อนแล้วก็แพงครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันฝังรากลึกไปแล้ว แล้ว Vantage Score ที่ว่าเป็นคู่แข่งโดยตรงล่ะครับ เขามีดียังไง
Vantage Score นี่เขาก่อตั้งโดย 3 สำนักข้อมูลเครดิตยักษ์ใหญ่เลยนะคะ Equifax Experian TransUnion
ครับ
จุดแข็งเขาก็มีค่ะ อย่างเช่นเขาอาจจะให้คะแนนคนที่มีประวัติเครดิตสั้นๆ หรือข้อมูลน้อยได้ดีกว่า FICO บางโมเดล แล้วก็มีการใช้ข้อมูลทางเลือกหรือ alternative data มากขึ้น แล้วก็ได้รับอนุมัติจาก FHFA ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ได้รับอนุมัติให้ใช้คู่กับ FICO 10T สำหรับสินเชื่อบ้านที่ค้ำประกันโดยภาครัฐ การใช้งาน Vantage Score ก็เพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ นะคะ ปี 2024 นี้ใช้ไป 4.2 หมื่นล้านครั้ง
โห เยอะเหมือนกันนะ
เยอะค่ะ แต่ก็ยังต้องเจอกำแพง switching cost ของ FICO ที่เราคุยกันเมื่อกี้นี่แหละค่ะ
กลับมาที่ประเด็นร้อนเรื่องกฎระเบียบหน่อยครับ การที่ FHFA เขาเลื่อนแผนบังคับใช้ FICO 10T กับ Vantage Score 4.0 แล้วก็ระบบ bi-merge ออกไปแบบไม่มีกำหนดเนี่ย มันส่งผลยังไงบ้างครับ
สำหรับ FICO ก็เหมือนได้หายใจหายคอค่ะ ลดแรงกดดันระยะสั้นไปได้ มีเวลาปรับตัวมากขึ้น
แต่ภัยคุกคามก็ยังอยู่
ใช่ค่ะ ภัยคุกคามระยะยาว เรื่องกฎระเบียบ เรื่องการแข่งขันที่แรงขึ้น ยังไงก็ยังอยู่ ส่วน Vantage Score ก็อาจจะผิดหวังนิดหน่อยนะคะ เพราะมันเหมือนชะลอโอกาสที่จะเข้าไปชิงส่วนแบ่งตลาดสินเชื่อบ้านที่FICO ครองอยู่
แล้วอุตสาหกรรมโดยรวมล่ะครับ
โดยรวมก็อาจจะโล่งใจเรื่องความซับซ้อนต้นทุนในการเปลี่ยนระบบ แต่ในอีกมุมก็อาจจะเสียโอกาสที่จะมีรูปแบบการประเมินเครดิตที่มันครอบคลุมคนได้หลากหลายขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ
แล้วFICO เขามีการปรับตัวหรือมีนวัตกรรมอะไรมารับมือความท้าทายพวกนี้บ้างครับ
เขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ มีการลงทุนต่อเนื่องใน FICO Platform เพื่อให้เป็นศูนย์กลางซอฟต์แวร์ครบวงจร แล้วก็ไปทาง Cloud SaaS มากขึ้น
เรื่อง AI ล่ะครับ
ค่ะ มีการใช้ AML พัฒนาผลิตภัณฑ์เยอะขึ้น โดยเฉพาะเขาเน้นคำว่า responsible AI มาก
AI ที่มีความรับผิดชอบหมายถึงอะไรครับ
ก็คือการพัฒนาและใช้งาน AI อย่างมีจริยธรรม โปร่งใสตรวจสอบได้ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นจุดที่เขาพยายามสร้างความแตกต่างและสร้างความน่าเชื่อถือ
นอกจากนั้นล่ะครับ
ก็มีการพัฒนาคะแนนที่ใช้ข้อมูลทางเลือกใหม่ๆ อย่าง FICO Score XD หรือ Ultra FICO เพื่อให้เข้าถึงลูกค้ากลุ่มที่กว้างขึ้น แล้วก็ขยายตลาดไปต่างประเทศมากขึ้นด้วยค่ะ อย่างญี่ปุ่นหรือเคนยา อันนี้ก็อาจจะเป็นการกระจายความเสี่ยง แล้วก็หาโอกาสเติบโตใหม่ๆ ค่ะ
สรุปแล้ว FICO ก็มีจุดแข็งที่ชัดเจนมาก ๆ คือ ความเป็นผู้นำตลาด Scores ที่อยู่มานาน และก็มีธุรกิจซอฟต์แวร์ที่กำลังโต แต่ก็มีความท้าทายใหญ่ ๆ รออยู่เหมือนกัน ทั้งเรื่องกฎระเบียบการแข่งขัน และก็มูลค่าหุ้นที่ค่อนข้างสูง
ถูกต้องเลยค่ะ ดังนั้นการตัดสินใจลงทุนใน FICO เนี่ยก็ต้องชั่งน้ำหนักดีๆ ค่ะ ระหว่างปัจจัยบวกคือความแกร่งของธุรกิจ กับปัจจัยลบคือความเสี่ยงต่างๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมด ต้องดูว่ามันสอดคล้องกับระดับความเสี่ยงที่เรารับได้ แล้วก็กรอบเวลาลงทุนของเราด้วยค่ะ
น่าสนใจมากครับ ก่อนจะจากกันไป มีประเด็นทิ้งท้ายให้ลองคิดกันต่อนิดหนึ่ง จากที่ FICO เขาเน้นเรื่อง AI ที่มีความรับผิดชอบมากขึ้นเนี่ย นอกจากเรื่องความแม่นยำในการทำนายความเสี่ยงแล้ว คิดว่าในอนาคต ไอ้ความน่าเชื่อถือ และความโปร่งใสของ AI เนี่ย มันจะกลายเป็นปัจจัยสำคัญในการแข่งขัน แล้วก็การได้รับการยอมรับจากหน่วยงานกำกับดูแลในอุตสาหกรรมนี้ได้ยังไงบ้าง
ค่ะ เป็นคำถามที่น่าคิดต่อมากๆเลยค่ะ
ลองเก็บไปขบคิดกันดูนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ